ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นข่าวสารแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านสโมสรครับได้ออกมายืนยันเลยครับว่าในตัวของทางด้านเดนิสบูริโรยังอยู่ในแผนการทำทีมเลยครับพร้อมกับลงสนามให้กับทัพฉลามชลลุยศึกไทยลีกในเลกที่สองที่กำลังจะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสามนะครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กบอลครับหรือทางด้านคุณศศิษฐ์สิงห์ทองครับอดีตรองประธานของสนามสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นของทางด้านเดนิสบูริโรที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางด้านฉลามชลในเลกที่สองครับโดยยืนยันแล้วเลยครับว่าดาวเตะฉลามชลยังอยู่ในแผนการทำทีมต่อไปอย่างแน่นอนล่าสุดกับทางด้านบิ๊กบอลครับก็ยืนยันอีกแหละครับว่าทางด้านเดนิสยังอยู่ในแผนการทำทีมของทางด้านพีเทียสะสมพบประเสริฐต่อไปเหมือนเดิมไม่มีการเอาออกครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเขายังเป็นเพื่อนของเราในเลกที่สองอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับทางด้านเดนิสบูริโลเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาต่อกันที่ตรงฝั่งของตลาดซื้อขายค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี กันหน่อยครับทีมในศึกฟุตบอลลีโวทลีครับเตรียมที่จะเล็งคว้าตัวทางด้านเคนชิโร่เดเนียนครับศูนย์หน้าทีมชาติฟิลิปปินส์จากสโมสรอย่างทางด้านยูไนเต็ดซิตี้ เอฟ ซี ทีมในลีกของฟิลิปปินส์เข้ามาร่วมทีมในเลกที่สองนะครับซึ่งโดยสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าปีกซ้ายและปีกขวาครับเกิดที่เมืองของทางด้านเออร์เวนหรือประเทศสหรัฐอเมริกาโดยมีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษและคุณแม่เป็นชาวฟิลิปปินส์เลยครับโดยทั้งนี้ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็สมัยค้าแข่งกับทางด้านคายา เอฟ ซี ครับเจ้าตัวก็เคยลงดวลกับทีมอย่างทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดในศึกของทางด้าน เอ ซี แอล สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มรวมถึงซีซั่นในศึกของทางด้าน เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มเจ้าตัวก็ยังลงเล่นให้กับยูไนเต็ดซิตี้ เอฟ ซี ครับดวลกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเป็นปีที่สองติดต่อกันอีกด้วยแหละครับและสัปดาห์เคนชิโร่เดเนียลนั้นครับติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมาลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมยิงไปถึง สาม ประตูโดยตอนนี้ครับเจ้าตัวครับก็อยู่ในช่วงช่วยทีมชาติลุยศึกของทางอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยอีกด้วยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ตรงฝั่งของน้องใหม่ทดีกันหน่อยครับอย่างทางด้านลำปาง เอฟ ซี ครับเล็งที่จะดึงนักเตะต่างชาติสามรายครับเตรียมที่จะเสริมทัพเพื่อที่จะลุยศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ในลีกที่สองเลยครับหลังผู้นั้นในลีกแรกไม่เป็นที่น่าพอใจเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับอย่างทางด้านคุณสุโชคครับประธานสโมสรของทางด้านรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี ครับทีมอันดับสุดท้ายในศึกไทยลีก สองพัน พันยี่สิบสอง ได้ออกมาระบุเลยครับว่าบอร์ดบริหารครับได้ให้ไฟเขียวกับกุนซือใหญ่อย่างทางด้านโค้ชตอนสุกิจโยธีครับเพื่อที่จะเฟ้นหานักเตะต่างชาติเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางด้านจอร์จฟริเป้ครับได้รับจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี และก็ยังมีการเล็งไปที่สามแข้งใหม่อีกด้วยเลยครับโดยทั้งนี้ครับทางด้านสุโชคครับยังบอกอีกเลยครับว่าโค้ชครับก็กำลังที่จะหานักเตะต่างชาติรายใหม่เข้ามาเสริมทัพมีทั้งกองหน้าที่ยังไม่ได้สรุปดิวแต่จะเป็นตัวใหม่ที่ import มาจากต่างประเทศรวมถึงทีมครับก็กำลังที่จะมองหาผู้เล่นในโควต้าอาเซียนที่ขาดอยู่ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและตำแหน่งปีกรุกซึ่งจะมีการสรุปอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้เลยครับและสำหรับทางด้านรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี นั้นครับได้จบเลกแรกในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับโดยการลังอยู่อันดับท้ายตารางลงแข่งไป สิบห้า นัดครับเก็บไปได้ เก้า คะแนนเท่านั้นแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีกันหน่อยครับกับความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวครับประกาศหลังทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับล่าสุดได้รับการรายงานเลยครับว่าเจ้าตัวครับยังไม่มีต้นสังกัดลงแรงหลังแยกทางกับสโมสร โอ บี โอเรเซ่ทีมดังในลีกของทางด้านเดนมาร์กครับไปตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับเจ้าตัวครับก็ได้เดินทางกลับไปยังประเทศเดนมาร์กเลยแหละครับและยังไม่สามารถปิดดีลกับสโมสรไหนในไทยลีกได้เลยแม้แต่ทีมเดียวทั้งที่มีข่าวลือครับเชื่อมโยงกับหลายทีมดังอย่างทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี เมืองทองยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดและแบงคอกยูไนเต็ดโดยคาดการณ์เลยครับว่าอาจเกิดการเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยกันไม่ลงตัวหลังมีการเรียกตัวเลขการสูงถึง ห้าแสน บาทต่อเดือนพร้อมกับค่าเซ็นกินเปล่าครับประมาณเจ็ดหลักด้วยกันเลยครับและสำหรับทางด้านโจนาธานเข็มดีนั้นครับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีครับก็เพิ่งเสร็จสิ้นกับภารกิจทีมชาติไทยยู ยี่สิบสาม ปีในเกมอุ่นเครื่องสองนัดครับที่พบกับทีมชาติสปป.ลาวในวันที่ สิบเอ็ด ถึงจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าตัวครับก็จะเดินทางกลับไปยังประเทศเดนมาร์กครับไปเมื่อวันที่ผ่านมาครับและโดยมีรายงานเปิดเผยเลยครับว่าเจ้าตัวครับก็กำลังรอข้อเสนอจากทีมในไทยลีกติดต่อเข้ามาอีกครั้งครับและพร้อมที่จะพิจารณายอมลดค่าเหนื่อยลงด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ตรงฝั่งของทีมแชมป์ตอนนี้กันหน่อยครับอย่างทางด้านนครศรียูไนเต็ดครับทีมแชมป์เล็กๆของไทยลีกสองครับเมื่อล่าสุดได้ทำการประกาศแยกทางกับทางด้านยอดปีเตอร์ครับอย่างเป็นทางการเลยครับหลังจบศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในเลกแรกนะครับโดยทั้งนี้ครับทางสโมสรครับก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดเลยครับว่าสโมสรนครศรียูไนเต็ดต้องขอขอบคุณทางด้านโค้ชยอดปีเตอร์ที่สร้างประวัติศาสตร์ครับความสำเร็จให้กับพวกเราในการเลื่อนชั้นไปเล่นในไทยลีกสองวันนี้อาจจะต้องจากกันครับเพราะการทำงานแต่เราครับก็จะอยู่ในฐานะครอบครัวมังกรแดนใต้ต่อไปขอให้โชคดีเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านนครศรียูไนเต็ดครับในศึกไทยลีกสองเลกแรกครับลงแข่งไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดชนะไป สิบเอ็ด เสมอไป สอง แพ้ไป สี่ ครับมี สามสิบห้า แต้มหลังจากฝูงในลีกรองครับร่วมกับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี เลยครับและโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านนครศรียูไนเต็ดครับก็จะพบกับสโมสรฟุตบอลราชประชาครับในวันที่ แปด มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาครับณสนามของทางด้านนนทบุรีสเตเดียมเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของไทยลีกสองกันหน่อยครับอย่างทางด้านทีมของโค้ชธงครับนครปฐมยูไนเต็ดครับล่าสุดได้ทำการปิดดีลคว้าตัวทางด้านโจนาธานเบรนาโดครับศูนย์หน้ารังยักษ์ชาวบราซิลวัยสามสิบสามปีครับเข้ามาเสริมความคมในแดนหน้าครับก่อนที่จะสู้ศึกไทยลีกสองในเลกที่สองนี้แหละครับในขณะเดียวกันเลยครับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดครับทีมดังในศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองครับได้ประกาศคว้าตัวฮอกเซบ้าที่เคยร่วมงานกันมาแล้วครับสมัยทีมเล่นในไทยลีกสามอย่างทางด้านโจนาธานเบรนาโดครับกองหน้าชาวบราซิลวัยสามสิบสามปีครับเข้ามาร่วมทีมเตรียมช่วยผลิตสกอร์ในเลกที่สองเลยครับและโดยสำหรับกองหน้าเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับย้ายมาค้าแข้งในลีกของไทยครับเมื่อปี สองพันสิบแปด กับสโมสรแพร่ยูไนเต็ดจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปอีกหลายทีมครับทั้งทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดนารายยูไนเต็ดแกรนด์อันดามันและนองยูไนเต็ดเชียงใหม่ เอฟ ซี สมุทรสงคราม เอฟ ซี และทีมล่าสุดครับก็กลับมาอยู่กับทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดโดยทางด้านโจนาธานเบรนาโดครับก็ถือเป็นแข้งชาวต่างชาติครับที่การันตีการถล่มประตูในทุกรายการทั้งในลีกภูมิภาคและลีกพระรองของไทยลีกสองนั่นเองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ